สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้เป็นซีรีส์ไตรมาสค่ะ เดินทางกันมาถึงช่วงไตรมาส 3 ของปี 2568 แล้วเนาะ ไตรมาส 3 ก็ง่ายๆนะคะ ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตามหัวข้อที่พี่หมอจะทำนะคะ ซีรีส์เนี่ยพี่หมอทำแยกเรื่องดีกับเรื่องร้ายค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างและเรื่องร้ายๆปัญหาอุปสรรคที่เราควรระมัดระวังในไตรมาสนี้เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างเราจะใช้ไพ่แค่10ใบนี้เลยนะพี่หมอจะไม่เปิดเพิ่มนะคะ อ่านทั้ง2ประเด็นแต่ว่าอ่านแยกกันเดี๋ยวเราจะเริ่มกันจาก part ดีก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มฟังเนี่ยมาดูกันก่อนเหมือนเดิมว่าไพ่ทั้ง10ใบที่พี่หมอหยิบให้กับชาวลัคนาราศี กรกฎนะคะในช่วงเดือนขออภัยค่ะในช่วงไตรมาส 3 ได้ไพ่อะไรกันมาบ้างนะไพ่ที่หยิบได้นะคะก็มีไพ่ The Star King ไม้อัศวินดาบ8ไม้อัศวินไม้7ถ้วยนะคะ Empress Devil The Moon แล้วก็ Hangman โอเค มาดูกันว่าในไตรมาส 3 นะคะเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องอะไรบ้าง ประเด็นแรกมองเห็นความหวังใหม่ เป้าหมายใหม่ กำลังใจใหม่แรงฮึดใหม่นะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงไตรมาส 3 เป็นช่วงที่ชาวกรกฎเนี่ยเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาบางอย่างที่กำลังเผชิญอยู่หรือว่ากำลังเจออยู่นั่นเองนะคะหลายๆคนก็มีทั้งแรงบันดาลใจมีไฟมี passion อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ จริงๆเห็นชัดๆเลยคือช่วงต้นไตรมาสเลยก็คือประมาณช่วงเดือนกรกฎานะคะ แล้วก็มีการเริ่มวางแผนอนาคตนะคะในเรื่องของงานความรักชีวิตส่วนตัวเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยอย่างแบบบางคนเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีปัญหาชีวิตเรากำลัง โฟกัสบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ได้วางแผนชีวิตระยะยาวของเรามากนักนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะในไตรมาสนี้เนี่ยเหมือนหันกลับมาโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญ เกี่ยวกับอนาคตของเราของตัวเราเองเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวความรักกับการงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วก็ในจังหวะนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะเจอกับคนที่ทำให้เรารู้สึกอยากพัฒนาตัวเองอันนี้จะบอกก่อนเลยนะว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่คนรักได้หมดเลยนะคะ อยู่ๆคุณน่ะไปทำงานไปร่วมงานกับใครคนนึงแล้วไปเจอคนนี้ปรากฏว่าเขาเก่งมากๆเลยอย่างเงี้ยมันเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเป็น inspire ให้กับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเก่งเหมือนเขาอยากพัฒนาตัวเองเนี่ยได้ด้วยนะไม่ใช่แค่พัฒนาตัวเองเพื่อให้ดีพอสำหรับใครแต่เป็นการพัฒนาเพราะอยากพัฒนาได้ด้วยค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นประเด็นแบบคนรักได้นะคะแบบรู้สึกอยากดีพอสำหรับเขาอันเนี้ยก็เป็นได้คือมันได้หลากหลายเอาเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราอะอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นโดยมันเกิดมาจากใครบางคนแต่ว่า เหตุผลมันอาจจะแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะคะคือมันเกิดได้หลายเหตุผล ต่อมาค่ะ ในช่วงไตรมาส 3นะคะรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้ร่วมงานนะคะกับคนที่เต็มไปด้วยความสามารถเยอะแยะมากมายเห็นป่ะเมื่อกี้พี่หมอถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้แบบคนรักเราหรือว่าดูดีในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มองว่ามันเป็นเพราะเราเข้าไปอยู่กับคนเก่งๆหรือว่าเราเข้าไปอยู่กับใครสักคนนึงอ่ะแล้วเรารู้สึกเกิด passion จากความสามารถของเขาอันนี้ก็ขึ้นชัดมากๆค่ะ จริงๆอ่ะเห็นไปถึงขณะที่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะอายุเยอะกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคนคนนี้คนที่เข้ามามี สร้าง passion สร้าง inspire สร้างแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยค่ะรวมถึงเขาจะเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะแล้วก็ เราเนี่ยก็จะได้ไปทำงานกับเขาได้ไปร่วมงานกับเขาได้ไปอยู่ใกล้ๆเขานะคะสถานการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมเหมือนกันเลยนะคะอย่างที่บอกว่าพวกแรงบันดาลใจไฟ passion เนี่ยมันอยู่ในช่วงนั้น นะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะได้ทำโปรเจกต์กับคนที่มีความเป็นผู้นำสูงหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบเก่งอะไรเงี้ยก็รอได้เลยนะคะ จะบอกว่าข้อดีเรื่องงานที่เด่นๆอีกเรื่องนึงเลยอะรู้สึกว่าในช่วงไตรมาสนี้นะคะ เป็นจังหวะ ที่การงานมันก้าวหน้าแบบค่อนข้างเร็วอะหลายๆคนนี่บอกเลยนะว่าแทบไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นแบบ บางคนตกงานอยู่อย่างเงี้ยอยู่ๆมีคนเรียกสัมภาษณ์แบบปุบปับนะปุบปับเลยบางคนวิ่งแบบเสนองานลูกค้าอยู่ที่ผ่านมาเฉยๆแบบหาลูกค้ายากมากอะไรเงี้ยจะบอกว่าในช่วงไตรมาส 3เนี่ยนะคะก็ได้งานเร่งได้งานด่วนได้งานเร็วเข้ามาแบบงงๆนะมีเข้ามา บางคนก็จะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีจากงานหรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติงานจากต่างประเทศนะคะรวมถึงมีเกณฑ์ของการเดินทางที่ข้องเกี่ยวกับงานเข้ามานะคะ อันนี้เนี่ยมองเห็นอยู่ราวๆช่วงเดือนสิงหานะสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ความไวอ่ะเข้ามาเร็วมีลูกค้าติดต่อมาอะไรเงี้ย ต้องการงานนี้ด่วนเลยอะไรเงี้ยค่ะจะเข้ามาช่วงประมาณสิงหาเตรียมตัวรับมือให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีข้อเสียขึ้นอยู่ด้วยนะแต่พี่หมออ่าน part ดีก่อน ต่อมาค่ะ มองว่าในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยก็หลายคนมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการย้ายงานด้วยก็ได้นะคะ ย้ายงานแบบเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงหนีไม่ได้บอกเลยว่าหนีไม่ได้หนียังไงก็เจอนะแล้วก็ เรื่องที่ดีอีกเรื่องเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสของการได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆนะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยแหละบอกไว้ก่อนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามานะคะความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้นมากๆเลยนะหลายคนมีเกณฑ์ การตั้งครรภ์การมีลูกการมีบุตรนะคะหรือการ ทำอะไรบางอย่างกับคนรัก นะในช่วงไตรมาสนี้นะคะแบบทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับครอบครัวด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คนรักก็ได้คุณพ่อคุณแม่เราอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยก็จะได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไปหาคุณพ่อคุณแม่นานแล้วอาจจะได้ไปหากันอะไรเงี้ยนะคะในช่วงไตรมาส 3เนี่ยมีเกณฑ์นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงไตรมาส 3นะคะ ต่อมาเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ part ของ เรื่องร้ายอุปสรรคปัญหาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎควรรู้เพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับมือกับช่วงไตรมาส 3 นี้นะคะ อันดับแรกค่ะระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับการโดนหลอก นะ การหลงผิดกับอะไรที่มันดูดีจนเกินจริงเนี่ยนะ พี่หมอมองเรื่องเงินก่อนเลยอะแล้วก็เรื่องงานด้วยก็ได้ค่ะแต่งานเนี่ยคิดว่ามันจะไปในเชิงธุรกิจซะมากนะแบบถูกหลอกให้ลงทุนเอาข้อเสนอนู่นนี่นั่นมายื่นแบบมันดูขายฝันดูแบบเกินจริงเนี่ยจะบอกเลยว่าอย่าเชื่อพี่หมอเห็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ขึ้นอยู่ด้วยอะ <laughs> ในไพ่10ใบเนี่ยอยู่ๆช่วงเนี้ยแบบมาชวนเราลงทุนแบบเนี้ย ธุรกิจขายตรงก็ได้นะมันก็กึ่งๆนะพวกแชร์ลูกโซ่ ระวังให้ดีเลยนะคะจะบอกว่ามันดูแบบ ดูไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่เขาโฆษณาเรา นะอันเนี้ยจะต้องระวังธุรกิจเหมือนกันนะคะถ้าช่วงนี้เนี่ย มีคนมาชวนไปลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยอยากให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดให้รอบด้านไม่ใช่แค่รอบคอบด้วยนะรอบด้านนะคะขึ้นไพ่แฮงแมนมา ดูให้ดีให้ลึกก่อนนะคะว่า มันดีจริงไหมดีอย่างที่เขาขายเราจริงหรือเปล่าดีอย่างที่เขายื่นข้อเสนอมาหรือเปล่าจริงๆอะไพ่ไม่ได้อยากให้รีบร้อนอะไรเลยนะคะในประเด็นนี้แล้วก็กลโกงมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังใน part การเงินให้ดีนะคุณมีเกณฑ์สูญเสียเงินให้กับเหล่าบรรดามิจฉาชีพนะคะ call center ทั้งหลายเนี่ยที่กำลังแบบ ระบาดหนักมากๆนะคะดูจะหาทางแก้ได้ยากมากๆทุกคนต้องมีสติให้มากนะคะในช่วงไตรมาส 3แต่ถ้าเอาเด่นๆอะที่พี่หมอเห็นนะพี่หมอเห็นอยู่ราวๆช่วงปลายสิงหา ไปจนถึงเดือนกันยาค่ะสถานการณ์นี้นะคะระมัดระวังช่วงนั้นเป็นพิเศษนะ แล้วก็ ระวังปัญหา เชิงความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงคนโสดเนี่ยแล้วพี่หมอบอกว่ามีคนเข้ามาให้เราเลือกเยอะหนึ่งในนั้นนะคะมีคนที่ไม่น่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่น่าทำความรู้จัก เท่าไหร่นะคะแต่เขาจะมาด้วยรูปลักษณ์หรือว่าบุคลิกหรือว่า วิธีการเข้าหาของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยพลาดท่าได้ง่ายนะคะเหมือนเชื่อว่าเขาจะดี แต่เอาจริงๆเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นคนเจ้าชู้หรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดเผยกับเราตั้งแต่แรกนะคะ บางคนก็ไปเจอกับคนที่แบบ toxic มากๆหรือว่ามีพฤติกรรมด้านมืดแย่ๆอย่างเงี้ยเป็นคนที่เทาจัดๆเทาเข้มๆอ่ะไม่ใช่เทากลางๆอ่ะไม่ใช่เทาแบบมนุษย์ทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะระมัดระวังให้มากๆเลยนะอันนี้ขึ้นเตือนนะคะจะบอกว่าก็เข้ามาช่วงคล้ายๆกันกับเรื่องของกลโกงมิจฉาชีพหรือว่าเรื่องการถูกหลอกถูกล่อลวงให้ทำอะไรผิดๆเนี่ยเข้ามาคล้ายๆกันเลยค่ะก็คือประมาณปลายเดือนสิงหา ไปจนถึงช่วงเดือนกันยานะคะระมัดระวังให้ดีนะ ต่อมานะคะสิ่งที่อยากให้ระวังก็คือการใช้จ่าย กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นรู้สึกว่าการเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความฟุ่มเฟือยอยู่เยอะเหมือนกันนะในช่วงไตรมาส 3โดยเฉพาะเรื่องของการติดพนันเล่นหวยเล่น อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีอ่ะที่เป็นการพนันอ่ะพี่หมอบอกเลยนะ มันมีเกณฑ์ถึงขั้นที่เรายังไม่ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวหรอกแต่จะบอกเลยว่ากรกฎเดือดร้อนหนักถ้าคุณเอาไปทุ่มกับอะไรแบบนั้นอันนี้ถือว่าเราเตือนกันด้วยความหวังดีนะคะ เบาหน่อยนะอย่าไปทุ่มอะไรกับถ้าเป็นหวยเนี่ยคิดว่ามันห้ามยากแต่ว่าเบาหน่อยแต่การพนันขออนุญาตห้ามเลยไม่แนะนำเลยนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเดือดร้อนหนักมากๆตามมาแล้วก็ระวังการใช้จ่ายผ่านพวก เครดิตต่างๆนะคะบัตรเครดิตใดๆสินเชื่อเนี่ยคิดให้ดีนะคะก่อนที่จะไปกู้มาไปยืมมาไปกดมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะไม่สามารถ จัดการมันได้ดีพอนะเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะ ต่อมานะคะอุปสรรคปัญหาเรื่องถัดมาอันนี้มองไปที่เรื่องของอารมณ์ค่ะ ช่วงเดือนกันยาเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนจะรู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ มีปัญหาแล้วมันสร้างความสับสนให้กับชาวกรกฎไม่ว่าจะปัญหาอะไรด้วยนะถ้าเป็นการงานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไปได้ยินข่าวหรือไปได้ยินข้อมูลหรือไปรับสารอะไรบางอย่างมาแล้วมันทำให้เราฟุ้งซ่านมากๆเลยอย่างเช่นเฮ้ยรู้เปล่าเนี่ยเขากำลังจะคัดคนออกโอ้โหกรกฎเครียดเลยแบบ เครียดเลยแต่จริงๆจะบอกว่ามันเป็นข่าวลวงค่ะเท่าที่เห็นแต่มันส่งผลกับพลังงานเราค่ะมันทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุขถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่มีความสุขทำให้เราเครียดทำให้เราสับสนทำให้เราเดินหน้ายากนะคะเพราะฉะนั้นฟังได้แหละรับรู้มาได้มันห้ามยากห้ามใครมาพูดอะไรให้เราฟังมันห้ามยากเนาะแต่เราจัดการตัวเราได้นะคะคืออย่าไปอยู่กับมันนาน <laughs> นะคะหรือ อยู่ๆเนี่ยคนรักคู่ครองเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือเราไปได้ยินหรือมีคนเป่าหูอันนี้ระวังนะ The Moon เนี่ย เรามาเจอกับสภาวะที่แบบอยู่ๆก็สับสนขึ้นมาซะอย่างนั้นแต่ ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นพฤติกรรมหรือมันเป็นข่าวลวงพฤติกรรมที่แบบเขาทำเขาไม่มีอะไรหรอกแต่ใจเราคิดเยอะ น้อยใจสับสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ไปได้ยินมีคนเอาคนรักเรามาพูดให้เราฟังอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากอย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากให้ใจเย็นๆนะขึ้นแฮงแมนมานะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยช่วงนั้นนะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะก็คือ มันจะมีช่วงชะงักของอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นซึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือเดือนกันยานะคะเดือนสุดท้ายของไตรมาสเลยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราขยับทำอะไรได้ค่อนข้างยากใช้คำว่าแทบจะไม่ได้เลยดีกว่าค่ะ อย่างการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยมันจะดูชะงักชะงักนิดนึงติดๆขัดๆนิดนึงในช่วงนั้นนะคะก็ไพ่เขาอยากจะให้เราเนี่ยใจเย็นๆอดทนรอแล้วก็พยายามมองหรือพิจารณาปัญหาต่างๆเนี่ยให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ หลากหลายมุมถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักอย่างเงี้ยก็ คิดในมุมเขาดูอะไรอย่างเงี้ยลองคิดในมุมเขาดูลองคิดให้มันแตกต่างจากเดิมดูเนี่ยมันจะช่วยให้เราอยู่กับ energy นั้นได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องร้ายค่ะในไตรมาส3ส่วนใหญ่เนี่ยมองไปที่ประเด็นของอารมณ์ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เรื่องของการ หลงผิดไปกับอะไรบางอย่างข้อมูลผิดๆคนผิดๆอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าให้สรุปเป็นภาพรวมแบบสั้นๆอีกสักทีนึงเนี่ยก็มองว่า จริงๆมันเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยจังหวะอะไรที่มันเข้ามาแบบรวดเร็วต้องตัดสินใจแบบเฉียบพลันการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอะไรเงี้ยค่ะโอกาสใหม่ๆดีๆเนี่ยมีเข้ามาแต่ว่าจะต้องเลือก ต้องระวังการเลือกผิดต้องระวังภาพลวงตาต้องระวังการขายฝันอันเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะคะการเงินก็ด้วยนะ แล้วก็ความรักจริงๆดีจริงๆมันดีนะคะเป็นช่วงที่ดีค่ะเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นเข้ามาช่วงท้ายไตรมาสทำให้เรากับคนรักเนี่ยรู้สึก ทำให้เราก็ได้ทำให้ชาวกรกฎเนี่ยรู้สึกน้อยใจคนรักหรือคนรักน้อยใจเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดความสับสนในความสัมพันธ์ได้นะแต่ก็จะบอกว่า มันเกิดมาจากคนอื่นซะส่วนใหญ่หมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยมาพูดหรือว่ามาทำให้เราเนี่ยไขว้เขว จริงๆแล้วระหว่างคุณกับคนรักอ่ะพี่หมอยังมองว่า ความสัมพันธ์มันดีอยู่มันมีไพ่ที่ดีขึ้นอยู่ค่ะเราจะตัดเขาทิ้งไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่าไพ่พวกนี้มันขึ้นมาในบางช่วงสถานการณ์ก็ไประมัดระวังนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายๆของไตรมาสเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างแล้วกันเนาะที่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันชะงักลงนะคะก็ต้องอดทนเหมือนกับเป็นจังหวะของการตั้งหลักรอมากกว่าช่วงนั้นยังไม่เหมาะกับการขยับทำอะไรนะคะอันนี้ก็คือเรื่องดีเรื่องร้ายนะคะในช่วงไตรมาสที่3ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแต่ยังไงก็ยังอยากจะพูดเหมือนเดิมนะคะว่าการเข้ามาฟังซีรีส์ไตรมาสที่พี่หมอทำนะคะแล้วก็ภาพรวมครึ่งปีไม่ว่าจะเป็นช่วงครึ่งปีแรกหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคลิป2ประเภทนี้มันเป็นการอ่านแบบกว้างมากๆนอกจากมันจะเป็นดวงรวมแล้วมันยังกว้างอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่อยากจะให้ทุกคนทิ้งการเข้ามาฟัง การงานการเงินความรักสุขภาพแบบรายเดือนอันนั้นมันก็จะทำให้เราเห็นในแต่ละช่วงเดือนชัดขึ้นไปอีกนะคะเหมือนเราจะเห็นแบบเป็น3 step อะ step ที่กว้างกว้างมหาสมุทรเลยแล้วก็แคบลงมากลายมาเป็นแม่น้ำแล้วก็เหลือแค่เป็นคูน้ำทุกคนนึกออกไหมมันก็จะเห็นอะไรชัดขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังให้ครบก็จะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็น ภาพรวมของตัวเองแบบ guideline ชีวิตในช่วงนั้นๆได้ละเอียดขึ้นนั่นเองนะคะฝากทุกคนแล้วกันค่ะว่าเดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปแล้วนะคะอีกประมาณไม่เกิน1อาทิตย์นะคะคลิปการงานคลิปการเงินความรักสุขภาพจะทยอยตามออกมา ของเดือนกรกฎาคมเนาะก็จะทยอยตามออกมานะคะฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะที่เข้ามาอยู่ฟังเป็นเพื่อนกันคอย support กดไลค์กดแชร์กดติดตามใดๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรวมถึงคอมเมนต์ด้วยแล้วก็อยากจะขออภัยแล้วกันนะคะหากในคลิปเนี่ยมีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านล่วงหน้าค่ะเอาไว้พวกเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ